กวคนชีพีวาอ่าเออนครปฐมอ่ะนี่ผ่านเอาไม่ผ่านนครปฐมอะค่ะครับรทางเราไม่ได้ไปเราไปไปสส่ไปสายสี่ปะค่ะกลับสายสี่ไมได้ราว่าเป็นยงร้อยู่ตรงไหนตไหนาลมดีลมดีไม่ชั่วอะไม่ร้อนโอร้อนสุดย โอ้มันตเจยาเขาว่าจะเข้าอัวาอ้ยามันบอแล้วบอกลุงอย่าไปเลยอัาวาติดแน่นเลยว่าอย่างเงี้ยมอตน้าจะไปเลยใช่ไหมแล้วมีมีเหยื่อนไหนเราจะไปที่ไหนก่อนเนี่ย ไปบ้านความายนะก็ไปมาก่อนไปดููดูโอ้ยออยู่อยู่ที่บ้าน